รูปทรงของบิ๊กสกูตเตอร์แต่ละรุ่นมันจะไม่เหมือนกันนะครับ มันเลยเหมือนกับลักษณะ แต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อมันต่างกันไปอย่างเงี้ย
เหมือนรถสกูตเตอร์ทั่วไปก็คือบิดอย่างเดียว ไม่ต้องกำคลัตช์หรืออะไรใดๆทั้งสิ้น ค่อนข้างสบาย นะครับแล้วก็ เก็บของได้เยอะนะครับและเป็นรถที่แปลกสวย ก็เลยชอบครับ
คือความใหญ่แล้วก็เวลาไปเป็นทีมเนี่ยดูเท่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ความเร็วของเขาด้วย
ท่านั่งแล้วก็รูปโฉมมันด้วยแต่ละคันนะฮะมันก็มีสไตล์ แตกต่างกันไป แต่ไอ้คันนี้ ก็ มันก็เน้นคลาสสิกนะฮะก็ เวลาออกต่างจังหวัดนี่มันก็แรงลมที่ปะทะเข้ามามันไม่ค่อยมีเยอะครับมันก็ไปเรื่อยๆสบายสบาย
เป็นรถที่ รูปทรงดูแล้วล้ำ การขับขี่ก็ง่ายสบาย การเข้าโค้ง ลักษณะการขี่ ขี่ทางไกลก็ไม่ปวดหลังเลยครับ
ขับสบายกว่าแล้วบิดอย่างเดียวแล้วก็ปลอดภัยด้วยครับ
หนึ่งรูปทรงแล้วสองก็สมรรถนะความแรงซึ่งมันเป็นแบบสกูตเตอร์ที่พอจะ ออกแนวสปอร์ตที่สามารถสู้กับพวกแบบ สี่สูบทั่วไปอะไรเงี้ยพวก
ด้วยความสบายเป็นหลักเลย ที่เก็บของ สามารถเอ่อเก็บเก็บสามารถเก็บกระเป๋าเสื้อผ้าไปออกทริปได้เลยเดือนหนึ่งโดยไม่ต้องแบบว่าหิ้วเป้หนัก ด้วยความสบาย มันจะกันกันลมให้เรากันน้ำกันฝน ครับแล้วความแล้วความเร็วก็สามารถทำความเร็วได้เกินหนึ่งร้อยห้าสิบ สำหรับตัวนี้นะครับ อี แม็ก ห้าร้อย
แตกต่างเพราะว่าแต่ละคันแต่ละยี่ห้อแต่ละแบบ body เวลาแต่งขึ้นมาจะสวย ส่วนมากจะดูจากเว็บไซต์ของญี่ปุ่นนะคะว่าผู้หญิงเวลาเขาแต่งแล้วเขาจะชอบขับยี่ห้อไหนรุ่นไหน ก็เลยทำให้เราชอบ
แค่แค่เห็นนี่ก็สะดุดตาแล้วใช่ไหม แล้วก็อีกอย่างก็คือเรื่องเครื่องยนต์ คือมันมันมันเป็น มันเป็นรถ เขาเรียกว่าอะไร รถใหญ่ที่ขับสบาย
มีเพื่อนฝูงครับมากมาย พวกกลุ่มพี่ๆกัน
เราสามารถเก็บของได้เยอะแล้วก็เหมาะกับการใช้งานที่เราทำงานอยู่ ก็เลย ใช้เป็นรุ่น รถอย่างนี้แทนครับ
มันไปไหนมาไหนสะดวกสบายลูกซ้อนก็สบายมีที่เก็บของกว้างขวางเกียร์เกียร์ก็ไม่มี ให้ให้เข้าอะไรอย่างเงี้ยครับคือบิดอย่างเดียวสบาย
มันขับสบายแล้วก็บิดอย่างเดียวไม่ต้องบิดไม่ต้องกำคลัตช์
เท่ครับมันแปลกดีมันเท่มัน ไม่ซ้ำใคร
ผมว่าสมรรถนะ รูปทรงนะครับความสะดวกสบายก็เหมือนรถเล็กทั่วไป
เราตาม แฟนมากกว่า เพราะว่าเขาเป็นคนเปิดอะค่ะ แล้วก็สอนเราขับ สอนเราขี่ว่าโอเคขี่เป็นยังไง แล้วเราก็ชอบ
อันดับแรกเลยคือสะดุดตานะ เห็นครั้งแรกก็สะดุดตาแล้ว แล้วก็เลยอยากอยากจะลอง นี้พอพอได้ลองขับเนี่ยก็ก็เลย ก็พบว่ามัน มันเป็นรถที่ ขับสบาย แล้วก็ในขณะเดียวกันมันก็สมรรถนะสูง
คันเล็กหน่อยแล้วก็ตอนกลางวันมันก็ขี่ได้สะดวก มันไม่ยาวเหมือนคันอื่นๆเขาแล้วเป็นคันที่สองของเมืองไทยด้วยก็เลยเลือก
ด้วยความที่เวสป้าก็เป็นสกูตเตอร์มาก่อน ผมก็เลย มาถึงมามาจบที่ big scooter เพราะ ด้วยด้วยความแรงความปลอดภัย ความแข็งแรง
ขับรถทั่วไปแล้วครับ เป็นพวก Honda Wave อะไรอย่างเงี้ยแหละครับผม
เอ่อมีโอแล้วก็สกายเวฟสี่ร้อย
ก็รถบ้านเราอะครับ Honda Wave Honda Air Blade ทั่วไปนะครับ
Suzuki Skywave สี่ร้อยซีซีครับ
ขับ Skywave ขับ อ่า Silver Wing จริงๆ ผมขับมาเกือบทุกรุ่นแล้วครับ
ฟอร์ซ่าสองร้อยห้าสิบอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก่อนหน้านี้ก็จะเป็นพวกรถเล็กครับ ที่เริ่มมาเลยก็เป็นเวสป้า
ยามาฮ่าไซนัสเหมือนกันนะคะ ก็จะเป็นสกูตเตอร์คันเล็ก แต่ไม่ใช่ทรงสปอร์ตอย่างนี้ ไม่ใช่คันใหญ่อย่างนี้
ใช้รถมาเยอะมากครับ หลายสไตล์ตั้งแต่รถเล็ก รถใหญ่ รถสปอร์ต chopper ใช้มาหมดแล้วครับ
เอ่อรถประเภทนี้นะครับ อ่าด้วยทรงมันใหญ่ทำให้เราขับรถปลอดภัยขึ้น เพราะว่าเราจะไม่สามารถมุดเหมือนอย่างกับรถทั่วไปเล็ก ๆ อย่างนี้ เราก็จะขับรถปลอดภัยขึ้น
เวลาเลี้ยวโค้งหรือว่าอะไรเงี้ย มันจะถนัดมากกว่าคันเล็กๆเบรกก็คือจะกระชับมากกว่า
ถ้าเป็นรถทรงพวกนี้จะปลอดภัยกว่า
ทำไมถึงปลอดภัยกว่ารถ
ก็คือขาเขาก็มี safe ไว้ให้เราแล้ว ใช่ไหมครับ แล้วก็ ญี่ปุ่นยังไงก็ดีกว่าครับ
เอ่อมันจะด้วยตัวรถที่กว้างอะครับ มันจะ protect ช่วงขาช่วงช่วงช่วงบนเรา ต่อถ้าถ้าเทียบกับรถสปอร์ตแล้วเนี่ย ถ้าคุณขี่รถสปอร์ตแล้วล้ม ขาคุณต้องหักก่อน ไม่ขาก็แขน แต่ด้วยแต่ด้วยความใหญ่โตของ big scooter รถมันจะถึงพื้นก่อน อย่างมากเราก็แค่เอ่อฟกช้ำเจ็บเคล็ดอะไรนิดหน่อย เนี่ยครับข้อดีเพราะมีตัวอย่างมาแล้ว ครับผม
ที่ ยอมรับเลยว่าปลอดภัยเพราะว่าเคยล้ม เคยล้มแล้วก็ตัวเราอาจจะไม่เจ็บ แต่ว่ารถอ่ะบังเรา แต่ถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์คันเล็กอ่ะ เราก็ถลอกไปหมดแล้วทั้งตัว
สะดวกสบายด้วยครับ ที่ชอบเพราะว่ามัน automatic หมดเลย ขับง่ายอย่างเงี้ยครับ
มีครั้งหนึ่งไปปายกับเพื่อน ก็ ขี่กันเป็นกลุ่มใหญ่ๆอะครับ ก็ไม่ได้เร็วอะไรมาก มันก็ไปแบบเรื่อยๆ ไม่ต้องรีบเหมือนรถบิ๊กไบค์ทั่วไป การขับขี่ก็สบาย ขี่ระยะไกลก็ ไม่ต้องขยับตัวอะไรมาก มันนั่งสบายอยู่แล้ว ครับผม
มันรู้สึกว่าเหมือนได้ผ่อนคลาย ครับทำงานมาเหนื่อยๆพอมาได้ขี่ สบายๆอย่างนี้มันก็ดีครับ
ขับตามรถตู้ไปแต่ว่ารถตู้ทิ้งไปประมาณสักจังหวัดหนึ่งอะ ผมก็ขับอยู่คนเดียว ไปถึง ประทับใจตอนช่วงขึ้นจากเชียงใหม่ขึ้นปายอะครับก็เป็นอะไรที่แบบตื่นเต้นดีแล้วขับคนเดียวคันเดียว
ความประทับใจเลยเต็มๆนี่ มันขี่สบายทำความเร็วได้ จนตอนนี้ผมจากปกติขับรถขับรถยนต์ Honda Jazz จนตอนนี้เลิกขับแล้วขี่แต่มอไซค์เพราะมันสามารถแบกของได้ไปส่งของได้มันใช้ชีวิตในประจำวันได้ แล้วส่วนทริปที่เคยออกไปก็จะมีที่ผมไปเองก็มีไปพัทยาไประยอง แล้วถ้าที่มีเอ่อกลุ่มใหญ่ๆก็จะเป็นไปเชียงรายไปกลับ ไปทริปล่องภาคเหนือครับ
ใจบิ๊กสกูตเตอร์จริงๆผมเอาคันนี้นะครับไปเชียงใหม่มาสองรอบสองปี ประทับใจคือเขาไม่มีงอแง ไม่มีเสียไม่มีพัง แล้วคือโอเคครับชอบเพราะว่าเข้าโค้งเข้าโค้งรุ่นนี้ค่อนข้างดีมากก็เลยชอบครับ
เป็นแนวที่ว่าเราคิดเองส่วนมากคือรถบางทีเรามาจากญี่ปุ่นแล้วเขาก็แต่งมาแล้ว เราก็ชอบ แต่ว่าจะเป็นมือสองของญี่ปุ่นแต่ก็ แบบมือหนึ่งของไทยเหมือนกัน มีความรู้สึกคือเราได้มาแล้วเราก็ภูมิใจเราก็แต่งเพิ่มมีแบบของแต่งอะไรเข้ามาเราก็จะ search หาแล้วก็ search หาเสร็จแล้วเราก็มาแต่ง
ก็จริงๆก็ไปไปมาหลายที่นะครับ ก็ประทับใจตรงที่มีเพื่อนฝูงเยอะแยะแล้วก็ได้ไปทำประโยชน์ไป ส่วนมากเออทริปเราเนี่ยก็จะมีสองประเภทคือไปไปทำบุญ หรือไม่ก็ไปท่องเที่ยว มันก็จะได้เก็บความประทับใจความรู้สึกอะไรตรงนั้น
ก็ประทับใจตรงที่ว่า ด้วยการที่ว่ารถมันน้อยแล้วก็คนที่ใช้ต้องใจต้องรักพวกนี้รถรถใหญ่ๆอย่างนี้นะครับ เพราะว่าในกรุงเทพเนี่ยจริงๆแล้วใช้งานมันค่อนข้างลำบากอยู่แต่ ถ้าออกต่างจังหวัดมันก็ขี่ได้สบายไม่เมื่อยเพราะรถมันทรงมันนั่งเหมือนโซฟาเลยแล้วก็ขับไป ได้ไกล จำนวนซีซีมันก็เยอะอยู่
ส่วนมากจะไม่ค่อยมีใครขี่เพราะมันราคาจะแพงมากอย่างคันนี้ก็จะอยู่ที่สองแสนห้าเป็นต้นแบบของญี่ปุ่น มี ซี เอ็กซ์ จะเป็นคนเลียนแบบตรงนี้ขึ้นมา
เน้นนั่งสบายมากกว่าครับ เพราะว่าเราก็ขับเรื่อยๆ เราไม่ได้เน้นความแรง เพราะว่ารถพวกนี้ทำความเร็วไม่ค่อยสูงมากนัก แต่ว่าอาจจะสูงก็มีเหมือนกัน แต่ว่าก็ เราเน้นไปเรื่อยๆดีกว่าปลอดภัย
ตรง รูปทรงกับความสะดวกสบายอะครับผมว่าเจ๋งกว่ารถอื่นเยอะ
แน่นอนคือไปทางไหนคนน่ะก็มองเราเหมือนเราเป็นจุดเด่นประมาณนั้นคือชอบอะครับแหละ
เจ๋งเลยในความคิดผมนี่ก็คือ คุณจอดไฟแดงที่ไหนนี่ทุกคนมองหมด มอง บางคนก็จะถามว่าพี่รถอะไรอ่ะซื้อที่ไหนเฮ้ยไม่ใหญ่จังรถในนำเข้าหรือเปล่ากี่ซีซีโอ้บิดได้เท่าไหร่เนี่ย ว่าแบบ พอพอเหมือนมีคนมาปลื้มเนี่ย แล้วก็ด้วยความสบายอย่างที่บอกคือความสบายเป็นหลักเลยความเร็วแล้วก็ T-Max ตัวนี้นี่เป็น มันเป็นสปอร์ตในคราบ automatic คุณสามารถเข้าโค้งพลิกโค้งในสนามได้เพราะมันถอดแบบมาจากรถสปอร์ต อาร์ วัน ครับสามารถเข้าโค้งได้ด้วยความเร็วสูง ครับผม
เจ๋งอะคะก็แล้วแต่ตามซีซีอะค่ะส่วนมากถ้าซีซีสูงขึ้นไปเวลาเราขับขี่แบบทางไกลอะจะดูระยะที่เราถ่ายจากกล้องหลังสวยมาก
ไง ผมว่ามันมันมัน มันเป็นรถที่สุดยอดแล้วอะฮะมัน ด้วยองค์ประกอบต่างๆของมันตั้งแต่เรื่องเอ่อสมรรถนะเรื่องความสวยงาม นะฮะแล้วก็เทคโนโลยีอะไรต่างๆผมว่ามันมันมันน่าใช้แล้วก็สะดวกสบาย
ขอบคุณมากนะครับพี่ๆขอบคุณมากครับขอบคุณโอ้วันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับพี่เบิ้ลมากที่ทำให้ผมเนี่ยมีประสบการณ์ใหม่ๆกับ Big Scooter นะครับทั้งแนะนำนะครับทุกๆอย่างในโลกนี้เกี่ยวกับ Big Scooter ผมเนี่ยจะได้นำคำตอบเนี่ยไปบอกกับน้องสองคนนั้นเขาได้ว่าอย่างไงมันดีกว่ากัน
ใช่แล้ว
โอ้โหนี่ขอบคุณมากพี่เดี๋ยวไงขออนุญาตถ่ายรูปรวมหน่อยนะครับ
ครับ ได้ครับ
อ่ะเชิญเลยครับอ่ามานั่งมั่งยืนบ้างตามอัธยาศัยจะนอนก็ได้นะครับ <laughs> เอาหนึ่งสองสามเย้เชิญครับ ขอบคุณมากครับ เฮ้ย เฮ้ย เอ้า ไปกันหมดแล้วผมอ่ะ เฮ้ย อ้ายไม่เป็นไร มอไซค์ไม่มีไม่เป็นไร big scooter เหรอแท็กซี่ครับ <laughs> เฮ้ย กระเป๋า กระเป๋าตังค์อยู่กับ สองคนนั้น โทรศัพท์ โทรศัพท์อยู่ในกระเป๋า เฮ้ย เดิน
พี่เขาจะมาไหมเนี่ยพี่
โอ้ยไม่รู้ดิกี่ชั่วโมงเนี่ย
ห้าชั่วโมงผ่านไปแล้วครับ
โอ้โหแต่เขามีเนี่ยยังก็ต้องมาแหละมั้ง
โอ้ยเราไม่น่าเถียงกันเลยนะพี่นะ
เออใช้รถอะไรก็ได้จริงๆแล้ว
เนาะ
อืมรอนาน
ทิ้งไว้เลยไหม
ทิ้งโอ้ยไม่ดีมั้งเนี่ยทิ้งไว้อะ
แล้วเมื่อไหร่เขาจะมา
ต้องรอเขาละ
ร้านจะปิดไหมเนี่ย
ไม่รู้อะ ต้องรอไปก่อนอะ
อ้าวน้องครับพี่ได้คำตอบมาให้พวกน้องแล้วนะครับสบายใจมากวันนี้
ผมรอนานมากเลยพี่
<laughs> ไม่ต้องเถียงกันนะครับ ถ้าถามพี่เนี่ย พี่ว่าใช้รถอะไรเนี่ยมันก็เหมือนกันหมดน้องจะขึ้นรถเมล์รถแท็กซี่รถยนต์มอเตอร์ไซค์สกูตเตอร์ big scooter เหมือนกันหมดมัน cool เหมือนกันหมด cool very cool นะครับมันอยู่ที่ว่าเราอยากจะใช้ในงานอะไรนะครับวัตถุประสงค์อะไรทุกอย่างเหมือนกันหมดอยู่ที่ความพึงพอใจของน้องทั้งสองคนนะครับไม่ต้องเถียงกันสบายใจได้นะครับวันนี้พี่ขอของคืนก่อนนะครับ
เอาเลยครับ
นะไม่ต้องเถียงกันนะ
ครับ
รถอะไรเหมือนกันหมดเชื่อพี่กาแฟผมนะครับ
ละลายหมดแล้วค่ะ
อ๋อผมชอบกินละลายครับเท่าไหร่ครับ
แก้วละสี่สิบห้าค่ะ
เหรอครับ
ค่ะ
เอ่อมีเลขบัญชีไหมครับเดี๋ยวผมโอนให้
โอ้โห ถ้างั้นไม่เป็นไรค่ะกินฟรีแล้วกัน
<laughs> ขอบคุณมากนะครับ
ค่ะ
ไม่ต้องเถียงกันนะน้องดีเหมือนกันหมดเชื่อพี่เชื่อพี่ดีเหมือนกันหมดโอเคกลับบ้านได้ไม่ต้องรอนะพี่ไปก่อนนะแล้วเจอกันน้องสวัสดีครับ
มางงไปงง cool จริง
Fou est tellement évident que je ne trouve plus de sens à ce jeu excitant. Si bon mais si lassant, tu aimes me manipuler et j'aime en faire autant. Nous sommes tous deux victimes de ce doux jeu d'amant. Je ferai l'effort, je te connais par cœur. Il suffit que je t'ignore pour que tu reviennes en pleurs. Je m'occupe de toi, tu repars, c'est ça, toujours le même schéma et j'anticipe à chaque fois. Fou est tellement évident que je ne trouve plus de sens à ce jeu excitant. Si bon mais si lassant, tu aimes me manipuler et j'aime en faire autant.